ถ้าผ่านใช้นะครับเหรียญละ 15 บาทนะครับ แต่นี่นะครับไม่ผ่านใช้นะครับ UNC นะครับแวววับแบบนี้เลยนะครับ หายากแบบนี้เลยนะครับ ที่ไม่ผ่านใช้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเหรียญละนะครับ 60 บาทครับเหรียญละนะครับ60 บาทนะครับเขาเรียกว่า 1 กาญจนานะครับ แบบนี้เลยครับพระเศียรตรงบล็อกนอกแบบนี้เลยนะครับ แวววับจับเว้งอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสั่งมาทั้งหมดนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณอนุพงศ์นะครับ คุณอนุพงศ์นะครับ จากเชียงใหม่นะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ 20 เหรียญครับ สั่งมา 20 เหรียญนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ไม่ได้มีกันบ่อยๆ แล้วก็หากันยากมากๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะสั่งนะครับ ก็ด่วนได้ก็ด่วนเลยนะครับ 2 3 4 นะครับ 5 นะครับ 6 7 นะครับ 8 นะครับ 9 10 11 นะครับ 12 13 นะครับ 14 นะครับ 15 นะครับ 16 17 นะครับ 18 นะครับ 19 นะครับ 20 เหรียญนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ กิ้งๆกันเข้ามานะครับ093นะครับ601นะครับ707 อะไรสักอย่างที่สามารถกิ้งๆกันได้นะครับ เหรียญละ 60 บาทครับ กาญจนาไม่ผ่านใช้ UNC ครับ